สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 9 มกราคม 65 ครับพี่น้องครับ บ่าวตึงสิพามาเบิ่งงัวครับ เป็นงัวโบดตัวนี้นะครับ ตัวเก่านี่ครับ 28,500 ครับ มื้อนี้เพิ่นได้ขึ้นนะครับ บ่าวตึงจะทำการผสมให้ครับ มื้อนี้ครับ เอาพ่อพันธุ์อยู่คอกนี่นะครับ ผสมครับ ใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ 28,500 ครับ อีโบดครับ เป็นงัวสาวครับ เป็นงัวสาวสดๆ ครับ ท้ายสูง 120 ครับ ที่สำคัญคือเพิ่นหนังหนาแฮงครับตัวนี้ครับ ราคาเบาๆ ครับ แถมผสมฟรีให้เลยครับมื้อนี้ครับ ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับ ใครสนใจเอาไปเลี้ยงได้ครับ กินหญ้ากินเฟืองดีครับพี่น้องครับ เป็นงัวสาวครับ เป็นงัวสาวครับ มื้อนี้เพิ่นขึ้นครับพี่น้องครับ ท้ายสูง 120 ครับ ประกันถกถอนบ่มีครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับ สมพ่อพันธุ์ให้เลยครับมื้อนี้ครับ ใครสนใจครับพี่น้องครับ โทรมาหาบ่าวตึงด่วนครับ ขึ้นแฮงครับมื้อนี้ครับ ขึ้นแฮงครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ 28,500 ครับ ราคาเบาๆ ครับ เล็บดีคอขาดีครับ หางยาวดกดำครับตัวนี้ครับ เป็นงัวเครื่องดำครับ เครื่องดำครับ 28,500 ครับ ใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ แถมผสมฟรีให้เลยครับ เป็นงัวแม่สาวครับ พี่น้องครับ เป็นงัวแม่สาวครับ สดๆ เลยครับ เป็นงัวครับ ได้ความหนาครับตัวนี้ครับ นมสี่เต้าครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับ เป็นงัวเลี้ยงง่ายครับ เป็นงัวไทยเลี้ยงง่ายครับ งัวไทยเลี้ยงง่ายครับ ใครสนใจครับ 28,500 ครับ ไกลๆ บ่าวตึงมีรถรับส่งครับ โทรมาหาบ่าวตึงด่วนนะครับเด้อ มาเบิ่งอีกแม่หนึ่งครับ แม่นี่ครับ แม่นี่ท้องครับ ท้อง 7 เดือนครับพี่น้องครับ ลูกสามในท้องครับ ท้อง 7 เดือนครับ ผสมโตมาครับ แม่เป็นชาโลเล่ครับ นี่ครับ ชาโลเล่ผ่ามาครับ ตัวนี้ครับ 29,500 ครับ ตัวนี้แฮงพอซื้อแฮงครับ ตัวนี้ก็ได้ครับ ท้อง 7 เดือน ประกันท้องครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เชื่องๆ ครับ งัวตัวนี้ครับ เบิ่งครับ เป็นชาโลเล่ผ่ามาครับ ตัวนี้ครับ ท้อง 7 เดือนครับพี่น้องครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับ ตัวใหญ่แล้วครับ นมสี่เต้าครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับ งัวตัวนี้ได้ลำโตยาวครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับ ลูกสามในท้องครับ ในท้องเพิ่นทับโตมาครับ ใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงด่วนครับ สำหรับงัวท้องตัวนี้ครับ 29,500 ครับท้อง7 เดือนครับพี่น้องครับ เล็บดีคอขาดีครับบ่ทกบ่ถอนครับนมสีเต่าครับ ท้องใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ7 เดือนครับเงาหางใหญ่ๆเลยครับ เงาหางใหญ่ๆเลยครับตัวนี้ครับ ใครสนใจครับ 29,500 ครับ สำหรับงัวท้องตัวนี้ครับ เอาไปเลี้ยงเรียนพี่น้องครับราคานี้ครับ ราคาเบาๆจักหน่อยก็ได้กินน่องนะครับ 29,500 ครับสำหรับงัวท้องตัวนี้ครับ ทับโตมากครับลูกตัวที่3ในท้องครับ ท้ายสูง120ครับพี่น้อง120ครับตัวนี้ครับ บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เบิ่งไปนำกันครับ รายละเอียดครับ เป็นแต่เอาแห้งครับงวดตัวนี้ครับ 29,500 ครับ ได้แล้วครับพี่น้องครับอีโบดทั้งหลังครับ ได้แล้วครับ ไปสนใจนะครับเด้อโทรมาหาบ่าวตึงด่วนครับงัวทองตัวนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับ FC ที่ติดตามครับ บ่าวตึงขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับ